เอาแล้วทนายบอสพอลโต้กลับฟิล์มรัฐภูมิมีคลิปเสียงชัดเจน โต้กลับหนังคนละม้วน เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากกับเรื่องราวของฟิล์มรัฐภูมิ หลังจากที่เจ้าตัวแอบอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแส เพื่อขายงานบริษัทตัวเอง จนต่อมาหนุ่มฟิล์มออกมายอมรับผิดในข้อนี้ กล่าวขอโทษกรรชัยกลางสื่อ เข้าใจที่กรรชัยต่อว่าและอีกประเด็นคือเงิน ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งทางด้านทนายวิทูลเก่งงานทนายความของบอสพอลเผย ทางบริษัทดิไอคอนไม่ได้จ้างให้ฟิล์มเป็น พี อาร์ ของบริษัท ตนมีคลิปเสียงรายละเอียดการคุยชัดเจน และนักร้องเรียนหญิงอ้างว่า ถ้าออกรายการโหนกระแสจะให้ฟิล์มเป็นคนไปคุยกับหนุ่มกรรชัยให้ และจะมีสคริปต์ให้ หนุ่มกรรชัยถามในรายการเรื่องรายละเอียดของบริษัท และให้รับผิดชอบผู้เสียหาย ซึ่งทางบริษัทไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขนี้ จึงไม่ได้ตัดสินใจจ้าง และไม่ได้จ่ายเงิน ยี่สิบ ล้านบาท